โอเคครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาแบบเป็นเวลานานๆนะครับ ผมได้ทำการสั่งอุปกรณ์ในการที่ผมจะทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็คือที่วัดอุณหภูมินี่เองครับผม ผลปรากฏว่าผมสั่งมาประมาณเป็นอาทิตย์เลยนะ สินค้ามาส่งแบบช้ามาก แล้วก็ราคาถูกนะ <laughs> ราคา 19 บาท บวกค่าส่งเข้าไปเป็น 41 บาทนะ เนี่ยครับ โอ้ย เห็นกันปะ ตัวเนี้ยมันคือตัวนี้มันหักนะครับ จากปกติมันต้องต่อกับตรงนี้ แล้วมันก็หัก ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ วัดอุณหภูมิในห้องในแอร์ว่าทำแบบไหนมันถึงจะเย็นนะครับ ผมจะทำคลิปอะไรประมาณนี้นะ คือแบบวางแอร์ยังไงทำยังไงให้แอร์มันเย็น ผมจะทดสอบไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะซื้อตัวนี้มาเพื่อจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดู แต่ผลคาดคิด เกินคาดเลย แต่ก็ไม่เกินคาดเท่าไหร่ เพราะว่าผมไปเจอใน ลาซาด้า ก่อนที่ผมจะสั่งซื้อผมเห็นเขาบอกนะครับ บอกว่าตัวนี้สั่งซื้อมาแล้วก็หัก แล้วผมก็ลองสั่งซื้อมาแล้วแม่ก็หักเหมือนกันครับ เนี่ยผมจะเอามาไว้ในห้องอุณหภูมิของผมใช่ป่ะ ผมก็จะดูว่า มันจะอุณหภูมิมันจะลดหรือมันจะขึ้นมันจะลงเร็วไหม อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะทำแบบคลิปออกไปอีกเยอะๆ แต่มันไม่ได้ครับ มันเป็นแบบนี้ โอ้โห เสียใจมากเลยอะ และตอนนี้ผมได้ทำการสั่งตัวใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ สั่ง ยังไม่ได้สั่งดีกว่า ยังไม่มีตังค์สั่ง ถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนก็กดติดตามให้ผมก็จะดีมากนะครับ เหมือนท่านผู้ชมได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมแล้วผมจะได้แบบ ได้เงิน แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เงิน ก็อาจจะได้เงินจาก YouTube แล้วผมก็จะเอามา สร้างช่องผมขึ้นไปอีก ให้มันแบบดีๆขึ้นกว่านี้ เผื่อจะได้ตังค์มานะครับ ก็อีกนานนะครับกว่าจะผ่าน <laughs> ผมไปดูอีกตัวหนึ่งมาแล้ว มันราคา 50 กว่าบาท รวมส่งก็เกือบจะ100อยู่มั้ง แต่ผมจะมาทำการทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าแอร์เคลื่อนที่เปิดอุณหภูมิเท่านี้มันเย็นเท่าไหร่ เปิดใส่มุ้งแอร์มันเย็นไหม แล้วก็จะไปเอาตัวพัดลมไอเย็นมาทดสอบด้วยนะครับ ว่าจะใส่น้ำแข็งเข้าไปแล้วก็ลองเปิดดูว่ามันจะเย็นหรือเปล่า โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ ผมกะว่าผมจะทำระบบ3ท่อด้วยนะ เพื่อที่จะโยงเข้าไปในตู้เย็นแล้วก็ไปดูดจากความเย็นเข้ามา แล้วก็เอามาเข้าเครื่องจะดูนะว่ามันจะเย็นหรือมันจะร้อน ว่ามันจะเย็นกว่าปกติที่แบบต่อท่อออกไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ก็คือแบบมีแผนที่จะทำไปเยอะมาก ถ้าเกิดท่านผู้ชมกดติดตามให้ผมนี่ผม จะมีกำลังใจในการทำเยอะมากเลยครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ โอเคครับ จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ก็ผมขอแค่กดติดตามให้ก็ได้ครับผม ก็จะขอบพระคุณมากๆเลยครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ทำคลิปรอไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่มันมาส่งให้ผมนี่แหละ เดี๋ยวรอมันมาทำเดี๋ยวรอเขามาส่งให้ก่อน ก็จะมีคลิปออกมาเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ